ไอ้เจ้ามาตรการในการดูแลแล้วก็เยียวยาผลกระทบจากไวรัสโคโรนาที่มีต่อเศรษฐกิจไทยทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมในระยะที่ 1 แล้วก็ระยะที่2เนี่ยครับส่วนหนึ่งก็จะเป็นมาตรการที่ทางรัฐเนี่ยเขาพยายามที่จะอัดฉีดเงินเข้าสู่กระเป๋าเงินของคนที่ได้รับผลกระทบต่างๆรัฐก็เลยต้องหาวิธีการแล้วว่าทำยังไงที่จะทำให้คนที่ได้รับผลกระทบยังคงสามารถมีรายได้เข้ามาได้ตามปกติเพียงแต่ว่าไอ้เจ้ารายได้ตัวนี้อาจจะไม่ได้มากเหมือนที่เราสามารถทำงานกันได้แต่ก็พอจะทำให้เราสามารถต่อลมหายใจเนี่ยครับอยู่ได้ตลอดรอดฝั่งมาตรการเหล่านี้ก็จะเลยจะทำให้รายได้เนี่ยครับเข้ามาที่บุคคลใน3ส่วนด้วยกันอันที่1ก็คือผ่านในเรื่องของเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นระยะเวลา3เดือนอันที่2จะเป็นเงินที่เราจะได้คืนจากไอ้เจ้าตัวเงินประกันในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าแล้วก็น้ำประปาอันที่3ก็จะเป็นแหล่งเงินทุนฉุกเฉินต่างๆจากแหล่งสินเชื่อต่างๆที่ทางรัฐพยายามจะหาสินเชื่อเข้ามาให้3ส่วนนี้มีรายละเอียดอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราลงมาดูรายละเอียดของแต่ละมาตรการกันครับเริ่มต้นนะครับเราลองมาดูไอ้เจ้าตัวมาตรการเงินเยียวยา 5,000 บาทที่รัฐเขาจะช่วยคนที่ได้รับผลกระทบเป็นเวลา 3 เดือนกันก่อนนะครับว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างเริ่มต้นเรามาดูที่คุณสมบัติกันก่อนครับว่าใครบ้างที่จะมีคุณสมบัติเข้าข่ายที่จะได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้คุณสมบัติที่ทางรัฐเขาระบุเอาไว้มีดังต่อไปนี้นะครับ1ก็คือบอกว่าต้องเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับแล้วก็มีอายุ 18 ปีขึ้นไป 2 ก็ต้องเป็นแรงงานลูกจ้างชั่วคราวหรือว่าผู้ประกอบอาชีพอิสระที่เขามีเงื่อนไขอีกนิดนึงนะครับว่าต้องไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมไม่เป็นข้าราชการพนักงานราชการพนักงานหรือว่าลูกจ้างในหน่วยงานของรัฐหรือว่าเป็นผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการแล้วก็คุณสมบัติข้อที่3นะครับต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไอ้เจ้าตัวไวรัส COVID-19 ตัวนี้แหละครับทีนี้เราลองมาดูก่อนนะครับว่านิยามของคำว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากไอ้เจ้าตัวไวรัสโคโรนาหรือว่า COVID-19 มีอะไรกันบ้างเขาบอกว่าคนที่ได้รับผลกระทบก็คือว่าจะต้องเป็นคนที่อยู่ในสถานประกอบการที่ถูกปิดถูกเลิกจ้างถูกลดเงินเดือนหรือว่าโดนลดเวลาทำงานทำให้รายได้ลดลงใครก็ตามที่มีคุณสมบัติครบตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับสามารถที่จะไปลงทะเบียนออนไลน์นะครับไม่ต้องไปติดต่อด้วยตัวเองใช้วิธีลงทะเบียนออนไลน์ผ่านทาง www. แล้วก็ใช้พิมพ์ภาษาไทยเลยว่าเราไม่ทิ้งกัน .com เงินที่รัฐจะให้เยียวยานี้จะเป็นจำนวนเงินเดือนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น3เดือนโดยเริ่มต้นนะครับตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เดือนพฤษภาคมแล้วก็เดือนมิถุนายน3เดือนนี้แหละครับที่รัฐเขาจะช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาทให้ส่วนวิธีการช่วยเหลือก็ไม่ต้องไปรับเงินจากธนาคารโดยตรงหรอกนะครับเขามีวิธีให้เลือกอยู่2วิธีด้วยกันก็คือ 1 รับเงินผ่านทางบริการพร้อมเพย์ที่เราเคยลงทะเบียนเอาไว้หรือไม่งั้น2ก็คือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารแต่รัฐเขาก็จะมีเงื่อนไขนิดนึงว่าขอให้เราลงทะเบียนโดยใช้บัญชีธนาคารที่มีชื่อนามสกุลตรงกับชื่อผู้ที่ลงทะเบียนมาตรการถัดมานะครับที่ทางกระทรวงการคลังเขาจะช่วยเหลือทำให้เราพอจะมีรายได้เข้ามาเอาไว้ใช้ในช่วงที่ไอ้เจ้าตัววิกฤต COVID-19 ยังคงดำเนินต่อไปได้ก็คื ในส่วนของการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าแล้วก็น้ำประปานะครับทั้งนี้เราลองมาดูมาตรการแรกก่อนในส่วนของการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้า เงินคืนการประกันการใช้ไฟฟ้านี้ก็จะแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร อยู่ในจังหวัดนนทบุรี แล้วก็จังหวัดสมุทรปราการ จะต้องไปลงทะเบียนนะครับ การลงทะเบียนนี้จะต้องไปลงทะเบียนรับเงินประกันการใช้ไฟฟ้าคืนที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้านครหลวง หรือว่า www.mea.or.th ซึ่งก็จะสามารถนะครับว่าเราจะไปลงทะเบียนออนไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทั้งนี้ทางการไฟฟ้านครหลวงเขาแจ้งว่าจะไม่มีการกำหนดนะครับในเรื่องของวันปิดการลงทะเบียนเอาไว้ ส่วนคนที่อยู่อาศัยในจังหวัดอื่นๆนะครับจะต้องทำการลงทะเบียนในการรับเงินประกันการใช้ไฟฟ้าคืนที่เว็บไซต์ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อันนี้ก็จะเป็น www.pea.co.th อันนั้นก็จะเป็นส่วนของการไฟฟ้านะครับ ส่วนการคืนเงินการประกันการใช้ประปาก็เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร อยู่ในจังหวัดนนทบุรี แล้วก็จังหวัดสมุทรปราการ ก็ต้องไปติดต่อที่การประปานครหลวงนะครับ โดยทำการลงทะเบียนที่เว็บไซต์นะครับของการประปานครหลวงคือ www.mwa.co.th หรือว่าผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ เช่นแอปพลิเคชัน MWA on Mobile ซึ่งในส่วนของการลงทะเบียนรับเงินประกันการใช้น้ำคืนนี้นะครับ สามารถเริ่มทำได้เขาแจ้งว่าตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2563 เป็นต้นไป หรือว่าอาจจะติดต่อนะครับ ขอรับเงินคืนได้ที่สำนักงานประปาสาขาของการประปานครหลวงทั้ง 18 สาขาเลยสำหรับคนที่อยู่อาศัยในจังหวัดอื่นๆ นอกเหนือจาก 3 จังหวัดข้างต้นนะครับ ในการขอรับเงินประกันการใช้ประปาคืน ก็ต้องไปติดต่อที่การประปาส่วนภูมิภาค ซึ่งในส่วนของการประปาส่วนภูมิภาคนี้ก็จะต้องลงทะเบียนผ่าน 1 ก็คือจะเป็นเว็บไซต์ของทางการประปาส่วนภูมิภาคเลย www.pwa.co.th หรือ 2 ก็จะเป็นช่องทางแอปพลิเคชัน PWA 1662 แล้วก็ช่องทางที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นทาง Line Official ก็จะมีเครื่องหมายแอดก่อนนะครับ PWA Thailand ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้แหละครับ แล้วหลังจากที่เข้าไปลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อยแล้วก็เลือกรับเงินคืนได้ตามช่องทางต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นทางบัญชีพร้อมเพย์บัญชีธนาคารแล้วก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆแต่ในส่วนของการรับเงินการประกันในส่วนของการใช้น้ำประปาของส่วนภูมิภาคเนี่ยนะครับ จะต้องลงทะเบียนได้เนี่ยเขากำหนดเอาไว้ก็คือหลังจากวันที่ 15 เมษายน ปี 2563 เป็นต้นไปนะครับ มาตรการถัดมานะครับที่เราจะมาดูกันก็จะเป็นมาตรการที่ทางรัฐเนี่ยครับเขาอัดฉีดเงินเข้ามาให้ แต่เป็นการอัดฉีดเงินเข้ามาให้ให้เรามีแหล่งรายได้เอามาใช้เนี่ยครับผ่านแหล่งเงินทุนต่างๆ ซึ่งก็จะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 ก็จะเป็นแหล่งเงินทุนผ่านสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกัน อันนี้จะสามารถดำเนินการขอ กู้ยืมได้นะครับผ่านทาง 1 ก็คือธนาคารออมสินกับ 2 ก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าธกส.อันที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของสินเชื่อที่มีหลักประกันอันนี้จะต้องดำเนินการนะครับติดต่อขอสินเชื่อผ่านทางธนาคารออมสินแหล่งเงินที่ 3 อันนี้ก็จะเป็นของโรงรับจำนำของรัฐหรือที่เราเรียกว่าสถานธนานุเคราะห์นะครับอันนี้ก็จะมีแหล่งสินเชื่อที่เป็นอัตราดอกเบี้ยต่ำเป็นพิเศษให้เราสามารถมีแหล่งเงินเข้ามาใช้ได้ทีนี้เราลองมาดูเงื่อนไขคุณสมบัติของแต่ละแหล่งเงินสินเชื่อกันนะครับเราลองมาดูแหล่งเงินทุนแหล่งแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของสินเชื่อฉุกเฉินที่ไม่มีหลักประกันอันนี้จะดำเนินการผ่านทางธกส.แล้วก็ธนาคารออมสินซึ่งคนที่มีคุณสมบัติตามเกณฑ์แล้วก็มีการขอสินเชื่อเนี่ยครับก็จะสามารถกู้ยืมได้เป็นเงินจำนวนไม่เกินนะครับวงเงินสูงสุดเขากำหนดเอาไว้ที่ 10,000 บาทโดยที่ 10,000 บาทนี้จะต้องมีการคิดดอกเบี้ยในอัตราที่ต่ำมากครับก็คือร้อยละ 0.1 0.1% ต่อเดือนเท่านั้นเองมีระยะเวลาในการชำระคืนทั้งสิ้นเนี่ยครับก็คือ2ปีกับ6เดือนไม่เกินกว่านี้แต่ว่า2ปี6เดือนไม่เกินกว่านี้นั้นในช่วง6เดือนแรกจะเป็นช่วง6เดือนแรกที่ปลอดการชำระคืนเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยแต่ทีนี้ทางธนาคารออมสินกับทางธกส.เขาก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันไปนะครับเราเริ่มต้นมาดูของธนาคารออมสินกันก่อนครับในส่วนของคุณสมบัตินะครับในการกู้ยืมผ่านทางธนาคารออมสินเขากำหนดเอาไว้ว่าอันที่1นะครับผู้กู้เนี่ยจะต้องเป็นคนไทยแล้วก็มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 2 เขาจะดูต่ออีกครับว่าผู้กู้เนี้ยเป็นคนที่ประกอบอาชีพอิสระหรือเปล่าแล้วก็มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนหรือเปล่าซึ่งต้องได้รับผลกระทบจากไอ้เจ้าตัววิกฤต COVID-19 ด้วยนะครับและอันที่ 3 สิ่งที่เขาจะดูต่อก็คือว่าเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาของการชำระคืนเงินกู้เนี่ยครับอายุจะต้องไม่เกิน 70 ปีบริบูรณ์นับจนถึงวันที่คุณชำระคืนไอ้เจ้าตัวเงินกู้งวดสุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของธนาคารออมสินทั้งนี้คนที่สนใจนะครับว่าจะไปขอสินเชื่อฉุกเฉินจากทางธนาคารออมสินแล้วก็ทางธกส.นะครับเขาแจ้งมาว่าจะสามารถเริ่มต้นดำเนินการได้ก็คือหลังจากวันที่ 15 เมษายน ปี 2563 เป็นต้นไปโดยที่ทางของทางธกส.นี้ปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดแจ้งออกมาอย่างเป็นทางการนะครับเบื้องต้นที่ทางเราโทรไปสอบถามกับทาง call center ของทางธกส.ก็พบว่าเงื่อนไขก็จะมีคร่าวๆดังนี้ครับว่าอันที่ 1 จะต้องเป็นผู้กู้รายเดิมของทางธกส.หรือไม่งั้นจะต้องเป็นเกษตรกรหรือว่าเป็นลูกหลานของเกษตรกรณวันที่ลงทะเบียนในการขอสินเชื่อนะครับก็จะต้องมีอายุไม่เกิน 70 ปีบริบูรณ์การขอสินเชื่อดังกล่าวไม่ต้องไปติดต่อที่สาขานะครับใช้วิธีการลงทะเบียนผ่านทาง Line แอดนะครับทาง Official Line แอดของทางธกส.ก็คือมีเครื่องหมาย at sign ก่อนนะครับ BAAC Family นะครับจะเป็น Official Line ของทางธกส.ครับก็เริ่มต้นลงทะเบียนได้ที่นั่นเลยเมื่อกี้เราก็พูดถึงไอ้เจ้าตัวสินเชื่อที่ไม่มีหลักประกันไปแล้วถูกไหมครับเราลองมาดูแหล่งเงินทุนถัดมานะครับอันนี้ก็จะเป็นสินเชื่อพิเศษเพิ่มเติมนะครับแต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นสินเชื่อที่มีหลักประกันครับแล้วก็สำหรับประชาชนนะครับที่มีรายได้ประจำรายละเอียดเป็นยังไงเราลองมาดูกันครับทางธนาคารออมสินนะครับเขาก็มีการกำหนดเอาไว้ครับว่าวงเงินต่อรายนะครับในกรณีนี้จะต้องไม่เกิน 50,000 บาทซึ่งเขาจะคิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ครับไม่เกินร้อยละ 0.35 ต่อเดือน ระยะเวลาการกู้ก็ต้องไม่เกิน 3 ปีนะครับ คนที่สนใจจะขอสินเชื่อพิเศษเพิ่มเติมที่มีหลักประกันดังกล่าวเขามีคุณสมบัติตามนี้ครับว่าอันที่ 1 ก็จะต้องเป็นคนไทยนะครับที่มีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป อันที่ 2 ต้องมีรายได้ประจำนะครับแต่ว่าได้รับผลกระทบจากวิกฤต COVID-19 แล้วก็เมื่อสิ้นสุดการชำระคืนเงินกู้งวดสุดท้ายนี้จะต้องมีอายุไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์ครับและสุดท้ายก็คือจะต้องมีบุคคลหรือว่ามีหลักทรัพย์มาค้ำประกันนะครับคนที่สนใจติดต่อขอสินเชื่อก็เช่นเดียวกันครับว่าจะต้องดำเนินการผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th เท่านั้นครับเริ่มต้นได้ก็ตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน 2563 นะครับจนถึงวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ครับอันที่3นะครับก็จะเป็นแหล่งเงินทุนฉุกเฉินนะครับตามมาตรการของภาครัฐอันนี้ก็จะเป็นการกู้ยืมสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำครับผ่านทางโรงรับจำนำของรัฐนะครับหรือที่บางคนอาจจะเรียกชื่อเท่ๆเอาไว้ว่าเป็นสำนักงานสถานธนานุเคราะห์ครับในกรณีนี้เขาจะมีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยเอาไว้เพียงแค่ร้อยละ 0.125 ต่อเดือนนะครับระยะเวลาในการกู้ยืมก็จะต้องไม่เกิน 2 ปีอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของแหล่งเงินทุนที่เราจะได้เข้ามาใช้ฉุกเฉินครับทีนี้เราลองมาดูมาตรการในการลดรายจ่ายแล้วก็เลื่อนไอ้เจ้าตัวรายจ่ายคงที่ของรัฐกันนะครับก็คือผ่านทางไอ้เจ้าตัวเงินสมทบกองทุนประกันสังคมโดยปกติเนี่ยครับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนจะต้องมีภาระที่เราจะต้องนำส่งเงินสมทบเข้าสู่กองทุนประกันสังคมเนี่ยครับเขาจะหักเงินเดือนเราทุกๆเดือนเลยครับ 5% ของเงินเดือนแล้วก็ฐานของเงินเดือนนี้ไม่เกิน 15,000 บาทเพราะฉะนั้นมาตรการที่รัฐเขาออกมาเนี่ยครับเขาช่วย2เรื่องด้วยกัน1ก็คือลดครับจาก 5% เหลือ 1% เพราะฉะนั้นแปลว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมเดือนเมษายนแล้วก็เดือนพฤษภาคม 2563 3 เดือนนี้รัฐจะให้มนุษย์เงินเดือนที่เป็นลูกจ้างนะครับที่อยู่ภายใต้ระบบประกันสังคมชำระเงินโดยการนำส่งเงินสมทบเข้าสู่กองทุนประกันสังคมเหลือแค่ 1% เท่านั้นแต่นอกจากลดจาก 5% เหลือ 1% เขาก็ช่วยเลื่อนครับให้ชำระไอ้เจ้าตัว 1% ตัวนี้ช้าลงไปอีกนิดนึงก็คือปกติในส่วนของเดือนมีนาเราจะต้องชำระเนี่ยครับภายในวันที่ 15 เดือนเมษายนเขาก็บอกว่าโอเคในส่วนของเดือนมีนา 1% เนี่ยให้ชำระได้ภายในวันที่ 15 แต่เลื่อนไปเป็นเดือนกรกฎาคมแทนเพราะฉะนั้นในเดือนถัดไปก็คือของรายได้ในเดือนเมษายนปกติเราจะต้องชำระภายในวันที่ 15 ของเดือนพฤษภาคมครับเขาก็ให้เลื่อนไปอีกกลายเป็นวันที่ 15 ของเดือนสิงหาคมแล้วก็เดือนสุดท้ายครับก็คือไอ้เจ้าเดือนพฤษภาคม 1% นั้นก็ให้เลื่อนไปชำระภายในวันที่ 15 ของเดือนกันยายนปี 2563 ครับอันนี้ก็คือรายละเอียดของมาตรการที่ไปกระทบกับรายจ่ายคงที่ของเราก็คือเงินสมทบกองทุนประกันสังคมนอกจากมาตรการที่ภาครัฐเขาออกมานะครับในการขยายระยะเวลาในการชำระไอ้เจ้าตัวเงินสมทบของกองทุนประกันสังคมเขาก็ยังขยายระยะเวลาในการชำระไอ้เจ้าตัวภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับรายได้ในปี 2562 ออกไปเป็นสิ้นสุดในวันที่ 31 สิงหาคม 2563 ครับ อันนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการเลื่อนการขยายระยะเวลาในการชำระรายจ่าย มาตรการถัดมานะครับที่เราจะมาดูรายละเอียดกันก็จะเป็นในส่วนของการลดรายจ่ายในเรื่องของค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปา เมื่อกี้เราฟังกันไปแล้วใช่ไหมครับว่ารัฐเขาเพิ่มรายได้ให้เราส่วนหนึ่งโดยการคืนเงินประกันการใช้ไฟฟ้าการใช้น้ำประปาให้เรา อีกด้านหนึ่งรัฐเขาก็ลดรายจ่ายให้ครับว่ารายจ่ายในเรื่องของค่าใช้ไฟฟ้าค่าใช้น้ำประปาครับรัฐเขาจะลดลงให้ในอัตรา 3% เป็นระยะเวลา 3 เดือน ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่เดือนเมษายนพฤษภาคมแล้วก็มิถุนายนปี 2563 ครับส่วนมาตรการที่ผมกำลังจะพูดไปนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นลูกหนี้ก็อาจจะมีเฮได้เบาๆอยู่แล้วครับก็คือทางภาครัฐร่วมกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็จะมีการออกมาตรการต่างๆในการเลื่อนหรือว่าในการลดภาระในการชำระพวกหนี้ต่างๆครับแต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับว่าเป็นหนี้ของบุคคลธรรมดาที่กำลังจะพูดถึงนี้เป็นหนี้ของบุคคลธรรมดาซึ่งต้องเป็นหนี้ที่ยังไม่เป็น NPL นะครับยังไม่เป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้เขามีมาตรการช่วยเหลือเราครับในช่วงตั้งแต่งวดเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปรายละเอียดผมรวบรวมมาให้แล้วครับที่พบก็คือทางแบงก์ชาติเขาประกาศมาดังนี้ครับว่าอันที่1ในส่วนของบัตรเครดิตนะครับแล้วก็สินเชื่อเงินสดหมุนเวียนครับที่เราเรียกว่าเป็น revolving loan นะครับเขาจะลดอัตราผ่อนชำระให้เราครับขั้นต่ำนะครับจากเดิม 10% ก็ให้เหลือแค่ 5% ในปี 2563 ถึง 2564 แล้วก็ในปี 2565 ครับก็จะปรับมาอยู่ที่ 8% แล้วก็จะปรับขึ้นสู่ระดับ 10% นะครับในปี 2566 นอกจากนี้นะครับลูกหนี้ก็สามารถที่จะแปลงหนี้เป็นสินเชื่อระยะยาวซึ่งอาจจะมีอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงได้ครับอันนั้นก็คือมาตรการอันที่ 1 มาตรการอันที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของสินเชื่อบุคคลที่อาจจะมีการผ่อนชำระเป็นงวดๆที่เราเรียกว่าเป็น installment loan รวมไปถึงสินเชื่อจำนำทะเบียนรถครับอันนี้มาตรการนี้ก็จะกำหนดว่าธนาคารพาณิชย์แล้วก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจครับเขาจะกำหนดให้มีการเลื่อนการชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยนะครับเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 3 เดือนส่วนผู้ให้บริการรายอื่นๆก็ให้เลือกดำเนินการระหว่าง 1 ก็คือเลื่อนการชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา 3 เดือนหรือว่าลดไอ้เจ้าตัวค่างวดอย่างน้อย 30% ของค่างวดเดิมเป็นระยะเวลา 6 เดือนถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของสินเชื่อเช่าซื้อสำหรับรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าจะต้องมีวงเงินนะครับไม่เกิน 35,000 บาทแล้วก็รถยนต์ทุกประเภทครับวงเงินไม่เกิน 250,000 บาทในส่วนนี้ก็ให้รวมถึง leasing ด้วยแต่ว่าจะต้องมีมูลหนี้คงค้างนะครับว่าคงเหลือไม่เกิน3ล้านบาทมาตรการนี้ก็กำหนดเอาไว้ว่าให้สถาบันการเงินครับเลือกระหว่างการเลื่อนการชำระเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา 3 เดือนหรืออาจจะให้พักชำระหนี้เงินต้นนะครับเป็นระยะเวลาทั้งสิ้น 6 เดือนด้วยกันถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของสินเชื่อบ้านสินเชื่อบ้านนี้สำหรับสินเชื่อที่มีวงเงินนะครับไม่เกิน3ล้านบาทก็จะอนุญาตให้พักชำระเงินต้นเป็นระยะเวลา 3 เดือนแล้วก็พิจารณาลดดอกเบี้ยตามสถานการณ์ของแต่ละรายครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรการที่มีที่กระทบถึงในเรื่องของการเลื่อนการชำระหรือว่าลดภาระพวกหนี้สินต่างๆนะครับของบุคคลธรรมดา